ลงมาเลย
สลัดยิ้มหน่อย สวย ทำให้เราค่ะไม่มีนะเขาไม่มีดุริยางค์ ยิ้มสิ1 2 3สวย ยิ้มด้วยนะยิ้มด้วยสวย1 2 3สวยมาก สวยมากค่ะ1 2 3สวยมาก สวยค่ะสวย1 2 3สวย1 2 3เพื่อนข้างหลังไม่เห็นหน้าเลยไม่เห็นหัวเลย เออ เอ้ยสวยอะเนี่ยสวย สวยมาก
ยิ้มหน่อย
เออลี่สวยมาก
ยิ้มหน่อยสวยมากค่ะ
ติดเธอสวยมากเลยอะ1 2 3สวยค่ะ สวยมากครูถ่ายทุกคน โบกมือที่โบกมือที่ให้มันมีอะไรบ้าง กองเชียร์สู้ไม่สู้
บัว
เป็นแถวด้วยนะ พี่1 2 3มาครูแตงกวามาถ่ายรูป1 2 3สวยมาก สวัสดีครับ มาครูฟอยหันหน้ามาครูฟอยถ่ายรูปหน่อย1 2 3โอเค โบกมือสิเด็กๆ เธอไปดูคลิปเธอก็จำหน้าพวกเธอไม่ได้ต้องใส่หน้ากากทุกคน ได้ค่ะ1 2 3 1 2 3โอเค สวยมากค่ะ อ่ะ จบแล้วเหรอ
ต้องเซอร์เว้นระยะห่างกันด้วยตอนที่ซ้อมอ่ะจำได้ไหม ข้างหน้าประมาณ9 กิโล
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะครู
ว่าจะไปลงสแตนบอกจะไป
คนนี้มา อาคลิปหันหน้ามา1 2 3สวยมากสวย สวยมากค่ะ เออว่ะ